4 โรคภูมิแพ้ในเด็กเรื่องไม่เล็กที่พ่อแม่ต้องรู้ อันที่ 1 โรคภูมิแพ้ทางผิวหนังนะครับ เด็กๆ มักจะมีอาการคันตามข้อพับลำคอตามตัวแขนขา เนื่องจากมีอาการร้อนเหงื่อออก จนทำให้เด็กๆ ไม่สบายตัว อันที่ 2 โรคแพ้อาหารครับ มักจะเจอในอาหารประเภทโปรตีน ซึ่งมันจะทำให้เด็กเนี่ยมีอาการปวดท้องท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนได้ อันที่ 3 โรคหอบหืดครับ จะทำให้เด็กเนี่ยมีอาการไอเหนื่อยหายใจไม่ทัน โดยเฉพาะตอนกลางคืนและตอนออกกำลังกาย อันที่ 4 โรคภูมิแพ้จมูก เด็กๆเนี่ยจะมีอาการไอจามมีน้ำมูก เนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนความชื้นเปลี่ยน วิธีการป้องกันจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อันที่ 1 เราจะต้องเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ลูกของเราเกิดภูมิแพ้ก่อน อันที่ 2 การกินอาหารจะต้องเน้นไปเรื่องของวิตามินแร่ธาตุผักผลไม้เยอะๆ อันที่ 3 จะต้องทำให้ระบบขับถ่ายของลูกของเราเนี่ยดีครับ เพราะการที่ระบบขับถ่ายดี ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็ดีเช่นกันครับ ดังนั้นนะครับพอเราทำให้ร่างกายของเราภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นนะครับ อาการภูมิแพ้ต่างๆ ก็จะค่อยๆ ดีขึ้นดีขึ้นและหายไปในที่สุดครับ